สวัสดีค่ะ มีหลายคนนะคะ ถามมิ้นว่าแม่บ้านมิ้นไปไหนใช่ไหมเมื่อก่อนมิ้นจะพูดถึงแม่บ้านแม่บ้านมิ้นไปอยู่ข้างนอกอยู่หน้าข้างหน้าแหละหน้าปากซอยบ้านมิ้นแหละคือไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้ว แต่ก็คือยังมาทำงานอยู่นะคะ นี่เขาทำขนมจีน น้ำยาอะไรไม่รู้มาให้มิ้นค่ะนี่ อันนี้ขนมจีน แล้วก็เขาจะมีถั่วทอดด้วย มีถั่วทอดด้วยเขาทำเองค่ะ แม่บ้านไปอยู่ข้างนอกเราก็ยังได้กินนะคะ ยังได้กินค่ะขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วย นี่เลย อันนี้ผักของมิ้นเอง ชอบกินหยวก โอ้ขนมจีนให้มาเยอะมาก โอ้ให้ผักมาด้วยนึกว่าไม่ได้ให้ผักมาทุกคนมิ้นก็เลยเตรียมของมิ้นเขามีผักด้วยอุ้ยของโปรดมิ้น ขอบคุณนะซิน ขนมจีนแบบเส้นน่ากินมาก เส้นเล็กๆ เดี๋ยวต้องเอาไว้ให้มิลินด้วยนะมิลินก็ชอบกิน เอาไว้ให้มิ บางคนถามว่าแม่บ้านมิ้นเป็นพม่าหรือว่าเป็นกะเหรี่ยงใช่ไหมคะเป็นพม่าเลยค่ะพม่าแท้ๆเลย พม่าที่มาจากประเทศพม่าเลยอะ อันนี้เป็นสูตรของเขานะสูตรของแม่บ้านมิ้นกับมิ้นไม่เหมือนกันนะคะเพราะแม่บ้านมิ้นนะคือเขาเป็นคนที่ประเทศพม่าแต่ของมิ้นอะ คือเป็นคนแบบว่าติดชายแดนพม่าไงคนสังขละบุรีเขาก็จะทำไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ เขาก็จะมีถั่วทอดอันนี้ซินน่าจะทอดเองด้วย เป็นถั่วเหลืองทอด น้ำยาหยวกกล้วยนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือพริกป่นค่ะพริกป่นนี่ก็คือแบบขาดไม่ได้จริงๆเพราะว่าน้ำยาหยวกกล้วยจะไม่เผ็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปคลุกเคล้านะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันว่า ฝีมือ เป็นยังไงบ้าง อร่อยมากซิน ถ้าดูคลิปอยู่นะคะขอบคุณมากเลย อร่อยมาก เส้นก็อร่อยเส้นแบบเส้นเล็กๆ อันนี้มิ้นดองเองนะคะ เบบี้หัวไชเท้าดอง อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มอ่ะ แต่ก่อนแม่บ้านอยู่กับมิ้นคือเขาก็ไม่ได้เป็นแม่ครัวนะเหมือนอาจจะมีบางอย่างเวลาเพราะว่าพวกมิ้นกินแยกกันค่ะก็จะกินใครกินมาก็คือเขาก็ทำของเขาอะไรเงี้ย บางทีก็คือแบบถ้าเป็นเมนูแปลกๆนะมิ้นก็จะแบบ ขอแจมด้วยอะไรเงี้ย แม่บ้านเก่ามิ้นอะ แม่บ้านมิ้นนะคะเขาไม่ได้เขากินผักสู้มิ้นไม่ได้นะคะมิ้นได้กินผักเก่งกว่าเขาอีกอะ ทุกคนยิ่งใส่ถั่วนะ ถั่วเนี้ยยิ่งอร่อยอะ ยิ่งใส่ผักชียิ่งอร่อย รสชาติจะเป็นแบบนัวๆอร่อยค่ะ จะบอกว่าขนมจีนน้ำยาพม่าเนี่ยสูตรบ้านมินกับสูตรประเทศพม่าไม่เหมือนกันจริงๆนะ เหมือนคนไทยอะ แกงส้มยังไม่เหมือนเลยมีแกงส้มใต้แกงส้มภาคกลางอะไรเงี้ยเห็นปะ ถั่วทอดนะอร่อยมาก ชอบมาก ผักชีเข้ามากอ่ะ ขอเส้นอีกนิดนึง ไม่พอเดี๋ยวไปต้มเส้นใหม่ให้แม่ลิน เหลือน้ำยาอีกครึ่งกระปุก เดี๋ยวต้องถามศีลว่าเขาใช้ขนมจีนเส้นอะไรอร่อยมากเลย โอเค อร่อยมากเลยทุกคน ขนมจีนเหลือไว้ให้มิลิน ถ้ามินกินอีกได้อีกนะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะหมดค่ะ เดี๋ยวไม่เหลือไว้ให้ลูก โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ